หนึ่งสองสามสี่ห้า
มามามาเอาคุยแค่นี้นะครับรัฐมนตรีแล้ว วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ เขาพยายามจะเอาเรื่องของท่านเนี่ยไปให้รัฐบาลรับรู้ให้เร็วที่สุดเพื่อหามาตรการ
พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ผมผมพลตำรวจตรีสุรพลวีระโยธินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับ เรา
เราก็ตีแล้ว การประชุมครม.สัญจรพรุ่งนี้เนี่ยที่เชียงใหม่ ก็พยายามที่จะเอาความเดือดร้อนเรื่องของท่านเนี่ยเข้า
นำไปยืนง
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
เอาเลย
ท่านก็มาแล้ว
มีน้ำด้วยมี
ท่านก็ได้
แสดงสิทธิ์ นะครับบนความเดือดร้อนของท่านเนี่ย
ให้รัฐบาลให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพต่างๆสื่อก็คงจะออกไปรัฐบาลก็คงจะทราบในความเดือดร้อนของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้สะท้อนความเดือดร้อนรัฐบาลทุกฝ่ายเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้ทุกท่านอยู่ เพราะฉะนั้นก็เมื่อท่านประท้วงพอสมควรแล้วก็อยากให้พวกท่าน
แต่บ้านผมเลยไม่เคยรู้
เพราะว่าคนที่เขาใช้ทางเขาคนไทยเหมือนเราเขาก็เดือดร้อนเช่นเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นการประท้วงอะไรก็แล้วแต่อยู่ในขอบเขตที่พอสมควร เมื่อเขารับรู้ปัญหาเขาพยายามแก้ไขปัญหาท่านก็ขอให้ท่านรอฟังต่อนะครับเพราะถ้าหากว่าท่านยืนยันเนี่ยประท้วงไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย นะรัฐบาลก็รู้แล้วสื่อก็ออกแล้วทุกอย่างก็ทำไปแล้ว ถ้าไม่รอดูเขาแก้ไขนะครับ เรามาเหนื่อยกันในขณะที่คนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนเขาก็เป็นคนไทยเขาก็มีความเดือดร้อนเหมือนกันผมว่าเรามีขอบเขตที่พอสมควรนะครับทำความเข้าใจกัน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่ว่า เราพยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน รัฐบาลผมก็เชื่อว่าเห็นใจ ผมในฐานะที่เป็นข้าราชการก็เห็นใจพวกท่านนะครับทุกคนเราต่างเห็นใจซึ่งกันและกัน แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากให้ท่านเห็นใจพี่น้องประชาชนที่เขาใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน เขาก็จะเดือดร้อนจากการปิดถนนเหมือนกันเพราะฉะนั้น พอสมควรแล้วผมว่าท่านก็น่าที่จะ รอฟังคำตอบจากรัฐบาลที่เขาจะแก้ไขปัญหาให้ท่าน เพราะปัญหาทุกอย่างตอนนี้รัฐบาลรับรู้แล้วผู้เกี่ยวข้อง ผู้ว่าก็รับรู้นะครับ ผมมาเจรจาแทนในนามของจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านเราคุยกันด้วยเหตุผลท่านนายอำเภอก็อยู่ที่นี่นะครับผู้กำกับก็อยู่ที่นี่นะครับผมก็อยู่ที่นี่นะครับเรารับรู้ปัญหาของท่านทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นขณะนี้ นักข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องห้าเคเบิลทีวี ช่องเจ็ดเขาออกข่าวการประท้วงเนี่ยความเดือดร้อนของท่านเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ข่าวด่วนก็ต้องออกไปสะท้อนไปยังรัฐบาลแล้ว เพราะฉะนั้นขอ ท่านก็ส่งตัวแทนเรามาเจรจาดีกว่าเพราะว่าการที่ท่านประท้วงท่านนั่งทั้งวันร้อนท่านเดือดร้อนในขณะที่คนอื่นเขาใช้รถ เลิกปิดถนนแล้วรอฟังคำตอบจากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาดีกว่าไหมครับ
แต่ตรงนี้ครับท่านเนาะ คือคือคือการทำตรงนี้หมดแล้วไงไม่มีรายได้ประจำ
ต่อแล้วเมื่อไหร่ มันจะเหม็นออกหมดแล้วเหรอ
เพราะฉะนั้นต้องต้องเสนอไปทางโน้นให้ชัดเจนมาว่าจะมา
เพนมาคุยกันเลย จบเลย
ในข้อเรียกร้อง
นายก conference มาเลย
ให้พี่น้องฟังนะครับละสองบาท ซึ่งต่ำกว่าราคาที่รัฐบาลประกาศโครงการรับจำนำในเดือนมกราคมพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ นะครับทำให้ราคามันสำปะหลังที่ผู้ประกอบการรับซื้อตกต่ำกว่าราคาประกันของรัฐบาลเจ็ดสิบห้าสตางค์ ต่อต่อต่อกิโลกรัม นะครับ หรือตันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท จากการที่ราคามันสำปะหลังตกต่ำข้างต้นทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังได้รับความเดือดร้อนทั่วหน้าเป็นอย่างมากและขาดทุนในการประกอบอาชีพการปลูกมันสำปะหลังเศษนะครับ ผลผลิตที่ได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่สาม คือสามตันเกษตรกรเสียโอกาสในการ ขายมันสำปะหลัง